สวัสดีครับผมโน้ตอมูเลต999นะครับ ร้านพระเครื่องออนไลน์ รับเช่ารับจัดหารับฝากพระเครื่องพระบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังทุกประเภทครับโดยโน้ตอมูเลต999ครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็เป็น EP ที่4นะ ที่จะมา ส่งพระเครื่อง กันนะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับผมก็ตั้งไว้แล้ว หลายคนอาจจะรู้แล้ว ปึ๊บ นี่ฮะ รุ่นนี้เอง เห็นไหมครับรุ่นบูชาครู พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาธิโกพระธาตุเชิงเขานะครับ ออกเมื่อปีที่แล้วนี่เอง 2564 สำหรับวันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3เนื้อนะครับ ที่จะมา เปรียบเทียบดูกันว่า ความสวยงามขององค์พระ นะครับเป็นยังไง อยู่3เนื้อ สวยๆทั้งนั้นนะครับ เรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ เหรียญบูชาครูนะครับรุ่นบูชาครู อันนี้ก็ ตัวกล่องของแต่ละเนื้อก็จะไม่เหมือนกันนะวันนี้ หลังละ ของเนื้อทองเหลืองหรือทองทิพย์เนี่ยครับ กล่อง กำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีแดงนะครับ กล่องสีแดง วางไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำ อันนี้ไม่ได้อยู่ในซีลนะครับ โอเค วางไว้ก่อนครับ จะเป็น กล่องกำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีชมพูนะครับ เก็บไว้ก่อน สุดท้ายก็จะเป็น เนื้ออัลปาก้าครับ อัลปาก้านะ กล่องด้านในก็จะเป็นกำมะหยี่สีเหลืองนะครับ วางไว้นะครับ ดวงพระนะ ดวงพระนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นนี้ครับ รุ่นบูชาครู64วัตถุประสงค์ ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ เพื่อสมทบ ทุนก่อสร้าง วิหารนะครับวิหาร หลวงพ่อรวยภาษาธิโกณวัดเชิงเขาครับวัดเชิงเขาก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอเมืองสระบุรี ตำบล ปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีก็เป็นวัดหนึ่งซึ่ง ท่านหลวงพ่อรวยก็ได้ อุปถัมภ์วัดนี้นะครับมีการออก วัตถุมงคลหลายหลายรุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเหรียญนะครับเหรียญทั้ง3เนื้อนะครับว่ามีความสวยงาม เป็นวิทยาทานนะครับเพื่อเผยแพร่ ต้องใช้คำว่าเผยแผ่ นะครับเผยแผ่ นี่ใช้กับสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ เผยแผ่พุทธศาสนาเผยแผ่ความรู้อย่างเงี้ยใช้คำว่าเผยแผ่ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเชื้อโรคเงี้ยเราก็จะใช้คำว่าเผยแพร่ แพร่ระบาดอย่างเงี้ยครับเราก็ สอดแทรกความรู้เรื่องภาษาไทยเข้าไปด้วย <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็จำเข้ามานะครับจาก ในวิกิพีเดียนะฮะ Google นะครับช่วยเราได้ โอเคครับ เรามาดู ความสวยงามของ องค์พระกันนะครับเดี๋ยวผมจะ แกะซีลเลยครับอันนี้เนื้อทองทิพย์นะหรือเนื้อทองเหลือง ก็มีความสวยงามนะ อันนี้ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิดซีลใหม่ ให้เห็นกันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นองค์หลวงพ่อรวยนะครับ นั่งนะครับเต็มองค์นะครับ นะ มีพญาไก่อยู่2ตัวนะครับ คือรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวพูดถึงจำนวนการสร้างก่อน จำนวนการสร้าง มีเท่าไหร่อะไรยังไง เราก็จะขอพูดถึง ทั้ง3เนื้อเนี่ยนะครับ เนื้อทองเหลือง เหรียญเนี้ย ก็มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 30,000 เหรียญนะครับ 30,000 เหรียญ ของเลขโค้ดที่อยู่ในมือผมนะครับเดี๋ยวขอส่งดูหน่อย เลขโค้ดจะอยู่ตรงใต้ ฐานองค์หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนั่งอยู่นะครับ จะเป็นเลข 22747นะดูความสวยงามขององค์หลวงพ่อนะครับ ก็ เหรียญสวยงามนะก็เหมือนเหรียญเรื่องสมณศักดิ์เลยนะครับ แท้นะครับก็ยังไม่ได้ผ่านการใช้อะไรอยู่ในซีลนะครับเพิ่งแกะเมื่อกี้ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับก็เป็นยัน ยันพุทธซ้อนใช่ไหมครับ ยันพุทธซ้อน สวยงามนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ภาษาทิโกรุ่นบูชาครูนะครับพ.ศ. 2564 พระธาตุเชิงเขานะครับ พระธาตุเชิงเขา หรือวัดเชิงเขานี่เอง สวยงามครับผม แล้วสังเกตเหรียญรุ่นใหม่ๆก็จะไม่มีหูเจาะเลยนะครับเพราะ เราปัจจุบันเนี้ยเราจะเลี่ยมแล้วก็ห้อยคอกันเพราะฉะนั้นหูเจาะเนี่ย ก็จะไม่มีการเจาะ รูนะครับเจาะห่วงอะไรเงี้ย เป็นวิวัฒนาการของพระเครื่องนะครับพระเหรียญ โอเคครับ จบกันไปนะครับเนื้อทองทิพย์ครับหรือว่าเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้สร้าง 30,000 เหรียญ30,000 เหรียญ สวยงามครับ เหรียญเสมานะทรงเสมา สวยงาม โอเคครับ มาดูเหรียญที่สองนะครับเนื้อที่สองเป็นเนื้ออะไร อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับทองแดงรมดำ ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับจะเป็นเนื้อทองแดง แล้วก็รมดำ ก็จะมีความเข้มขลังนะครับเข้มขลัง ขององค์หลวงพ่อลักษณะก็เหมือนกัน สำหรับการจัดสร้าง เนื้อ ทองแดงรมดำเนี่ย เท่ากันนะเท่ากันกับ เนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองทิพย์เนี่ย สวยงามนะดูง่าย จะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 30,000 เหรียญเท่ากันนะ ใน เลขโค้ดที่ผมส่งอยู่ ก็เป็น เหรียญที่ 20,000 นะ20 22005นะ22005นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม โอเค เหรียญสุดท้ายนะครับนี่ อัลปาก้านะครับ อัลปาก้า แกะกันดีกว่า แกะกันนี่เห็นชัดๆนะครับเหรียญใหม่ไม่ได้ผ่านการใช้อะไรเลย ผมได้มา แต่ละเหรียญผมก็จะเก็บนะครับ เหรียญนี้เป็นอัปปาก้าครับ เป็นเหรียญสีเงินๆนะครับอัปปาก้า เพียงแต่ว่าเหรียญอัปปาก้าเนี่ย จะสร้างน้อยกว่าทั้งสองเหรียญสองเนื้อที่ผ่านมานะครับคือจะสร้างแค่ 20,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ 20,000 เหรียญนะครับ มาดูที่เลขโค้ดอะไรนะครับ 16991นะ เลขโค้ดนะครับ16991ความสวยงามขององค์หลวงพ่อนะครับ ก็วัตถุมงคลของ หลวงพ่อรวยนะครับทุกรุ่นนะครับออกที่วัดไหนนะครับ น่าเก็บทุกรุ่นนะครับ ด้วยนามมันเป็นมงคลของท่านนะครับ ประสบการณ์บารมี นะครับ นามมันเป็นมงคลเนี่ยอย่างที่หนึ่งละ นะ มีโชคมีลาภนะครับ องค์หลวงพ่อ สวยงามนะครับ เนื้ออัปปาก้าอันนี้สร้างน้อยกว่า2เหรียญแรกนะครับ2เนื้อแรก คือสร้างทั้งหมด 20,000 เหรียญนะ 20,000 เหรียญ ก็ สำหรับ EP ที่ 4 วันนี้ ก็ เป็นวัตถุมงคลนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยนะครับรุ่นบูชาครูครับออกที่วัดเชิงเขาสระบุรีนะครับก็ ถ้าใครนะครับ ที่ ดูแล้วชอบใจนะครับสำหรับ ความรู้ นะครับเรื่องเหรียญพระเครื่องอะไรครับ ก็ฝากกดไลค์ นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe หน่อยในช่อง YouTube นะครับสำหรับ ผมก็จะมีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ Amulet 99 นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่รับ ซื้อขายนะครับลงสินค้าวัตถุมงคลนะครับไม่ได้ เจาะแค่ หลวงพ่อรวยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยลง สินค้าของ หลวงพ่อเกจิอาจารย์ท่านอื่นนะครับมากมายนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับใครมีวัตถุมงคลที่อยากจะปล่อยอะไรก็ add ไลน์หรือโทรมานะครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์ได้เลยแล้วก็ ส่งภาพมานะครับให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่า จะปล่อยได้ไหมพระแท้ไหมนะครับ สำหรับ EP ที่ 4 วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ